สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Honey Toon นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปรีวิวเครื่องสำอางค่ะ แต่วันนี้ไม่ใช่เครื่องสำอางนะจ๊ะ จะเป็นสกินแคร์ค่ะ เซรั่มตัวนี้ก็คือของ Lancôme Advanced Génifique เซรั่มค่ะ ตัวเด่นตัวดังตัวนี้เลยค่ะ ที่เขาบอกว่าเป็นขั้นอันดับหนึ่งเลยนะคะคำเคลมเขาก็แรงมากที่บอกว่า 7 วันกู้หน้าเนี่ย มันเป็นยังไงเราก็มาดูกันเลยนะคะ เปิดให้ดูนะคะ ตัวขวดอันนี้เป็นแบบ น้องเป็นแบบ dropper นะคะ ตรงหัวตรงเนี้ยเขามีไว้สำหรับกดให้เนื้อเซรั่มอะออกมานะจ๊ะ จริงๆก็คือใช้ให้ดูไปรอบแล้วเดี๋ยวใช้ดูอีกรอบหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวหยดตรงหลังมือให้ดูหน่อยนะคะ เห็นไหมว่า เป็นน้ำเซรั่ม ไม่มีร่องรอยของน้ำมันอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ ใช้ง่าย ซึมไวมาก บอกเลย มุกคอหน่อย คือตามคำเคลมเขาบอกว่าน้องเซรั่ม Lancôme Activating น้องซึมไวมาก คือไม่มีความเหนียว ไม่มีความเหนอะหนะหน้าใดๆทั้งสิ้นนะคะคำเคลมเขาบอกว่า 7 วันกู้ผิวใช่ไหม ความรู้สึกคือใช้วันแรกอะ่ะ มันก็รู้สึกเลยนะ มันรู้สึกเหมือนแบบผิวตรงเนี้ยรูขุมขนมันกระชับอะแล้วลูบไปอย่างเงี้ย มันเนียน มันเนียน มันให้ความรู้สึกแบบ นิ่มเหมือนอะไรบอกไม่ถูกอะคือมันลื่นอะมันให้ความรู้สึกว่าลื่นหน้าจริงๆ แล้วก็คือผิวอ่อนโยนนะคะ ใช้ได้ตูนแอบเห็นแบบมีคนหลายๆ คนให้feedback ว่าเป็นผิวแพ้ง่ายแล้วใช้ตัวนี้ รู้สึกว่าผิวหน้าดีขึ้นใช่ค่ะ เพราะคำเคลมเขาบอกว่ากู้ผิว เหมือนสร้างเกราะปราการให้ผิวรู้สึกว่ามันแข็งแรงขึ้น และทำให้ผิวว่าดูแบบอ่อนเยาว์ลงนะคะยิ่งใช้แบบ 7 วันเข้าไปเรื่อยๆก็คือก็จะได้เห็นผลไวขึ้นมากๆ อันนี้ถือว่าเป็นเซรั่มอันดับหนึ่งของฝั่ง Lancôme เลยนะ คือได้มีโอกาสเห็นก็อยากลองบ้างนะคะ ก่อนจะลองอ่ะการ์ตูนพักหน้าก่อนประมาณอาทิตย์หนึ่ง คือถ้าดูตามติดตามคลิปก่อนๆน่ะการ์ตูนใช้เซรั่มอยู่ 2 ตัวใช่ไหมมีคือเอามาลองกับหน้าก่อนก่อนที่จะออกมาออกคลิปให้ฟังกันนะคะ ดังนั้นเวลาจะลองอะไรอะไรใหม่ๆ ก็จะพักหน้าก่อนสักประมาณอาทิตย์นึงแล้วก็คือจะลองว่า มีผลอะไรกับหน้าไหมมีความเปลี่ยนแปลงอะไร แต่ตัวนี้ทำให้รู้สึกว้าวมากข้อดีที่รู้สึกกับตัวเองคือ 1 ซึมไวมาก ปุ๊บปุ๊บปุ๊บทาปึ๊บคือซึมไปเลยแล้วไม่เหนียวเลย ไม่มีความรู้สึกว่าเนี่ย ไม่มีเลยเหมือนลงเสร็จแล้วมันก็คือซึมเข้าผิวไปเลย แล้วที่สำคัญคือพอตื่นเช้ามาอะไรเงี้ย รู้สึกว่าตรงเนี้ยมันเห็นชัดว่าปกติอะถ้าเกิดไปออกไปไหนมา ตรงนี้มันจะมีความแบบลูบไปแล้วมันไม่เนียนขนาดเนี้ย รู้สึกว่ารูขุมขนมันไวมากจริงๆ แล้ววันที่ไปเลือกซื้อแนะนำกับน้องคนหนึ่งใช่ไหมคะ ให้น้องคนนั้นอะได้ลองเพราะน้องถามว่าเซรั่มตัวไหนน่าใช้ตอนนี้ก็เคยแนะนำไป2ตัวนั้น แล้วทีนี้ก็เลยบอกน้องว่าแต่มีอีกตัวอีกหนึ่งที่น่าสนใจ เพราะได้มีโอกาสลอง ตัว tester เหมือนของแถมอะค่ะ เขาแถมมาแต่เขาจะชอบป้ายยาการ์ตูนด้วยของแถม คือเวลาการ์ตูนจะเลือกไปซื้อของอะไรสักอย่างอะจะดูจากของแถมเหมือนกันนะว่ามีอะไรน่าสนใจเอามาโดนมากบอกว่าตัวนี้คือได้ลองใช้แค่ที่เป็น tester ขนาดนั้น รู้สึกว้าวมากนะตอนนั้นก็เลย อยากเอามาให้ทุกคนได้ชมกัน และบวกกับเซรั่มก็หมดพอดี ก็เลยอยากเอาอะไรใหม่ๆมาอัปเดตกันบ้างนะคะ ตัวนี้คือมันทำให้สิวอักเสบอะคือแบบปลอบประโลมคือดีขึ้นอะหายไวมาก อันนี้คือนี่คือดีขึ้นแล้วพอไปแกะมันนะมันก็เลยแดง Lancôme Serum Advanced Génifique นะคะ บอกเลยว่าต้องลอง เดี๋ยวขอแบบว่าแต่งหน้าก่อนนะคะ เสร็จแล้วค่ะ นี่ก็คือเรียบร้อยในการแบบ finish look วันนี้ก็คือไม่ง่ายไม่มีอะไรมากนะคะ แต่งตามพี่สาวจีนที่ใช้ brush on อะ brush on กับ concealer ประมาณนั้นแหละ แต่ก็คือแบบมีแต่งเติมอะไรต่างๆ ว่ากันด้วย skin care ตัว Lancôme น้อง Génifique ตัวนี้ดีกว่านะคะ ถามว่า ประทับใจไหมประทับใจมาก ด้วยความที่ชอบอะไรที่ไม่เหนอะหน้าค่ะ แล้วซึมไวๆ แล้วก็คือเห็นผลไวมากคำเคลมเขาก็แรงมาก พอไปอ่านในแบบ ในเว็บไซต์อะไรเงี้ยเขาบอกว่าตั้งแต่หยดแรกตั้งแต่1ชั่วโมงแรก อันนั้นก็โอ้คำเคลมแรงมากแต่อย่างที่บอกว่าการ์ตูนรู้สึกตั้งแต่แบบวันถัดไปนะคะ ไม่ต้องรอถึง 7 วันรู้สึกว่ามันเรียบเนียนรูขุมขนเล็กลง แล้วรู้สึกว่าเวลาเป็นสิวมันแบบมันปลอบประโลมได้ดีตอนนี้ก็มีสิว2เม็ด ที่ไปเผลอแกะมันที่อยากจะซื้อตามก็ลองไปซื้อได้ที่ช็อป Lancôme ได้เลยนะจ๊ะ ส่วนคลิปหน้านั้น จะเป็นคลิปอะไรก็ฝากกด <laughs> ส่วนคลิปหน้านั้นจะเป็นคลิปไปกินไปเที่ยวไปดื่มหรือว่าจะเป็นสกินแคร์หรือว่าจะเป็นเครื่องสำอางตัวไหนก็ ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ ที่เห็นอะ What in my bag อะ ก็คือเปิดถุงที่ช็อปเครื่องสำอางก็มีน้องตัวนี้ที่มาตามคำขอแล้วนะคะ เหลือตัวไหนอ่ะ เหลือตัว Chanel ใช่ไหม น้อง Chanel กับน้อง Benefit Serum นะคะ ก็ รอ ในคลิปถัดๆไปละกันก็จะมาอัปเดตรีวิวให้ฟังนะคะ เอาจริงคือกู้หน้าดีมาก ไปตำเหอะ พูดจริง ขนาดน้องคนนั้นที่ไปกับการ์ตูนด้วยยังบอกเลยว่าอุ๊ย ซึมไวมากเดินแป๊บเดียวไม่เหนียวเลย ผิวมันชอบแน่นอนค่ะ ผิวระคายเคืองใช้ได้นะคะ ส่วนผิวแห้งก็ ถามว่าจะตามตัวไหนเพิ่มไปอีกไหมก็ดีนะ ถ้าเกิดเป็นคนที่ลงสกินแคร์แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คนผิวแห้งที่ลงสกินแคร์เยอะมากกว่า 2-3 ตัว ตัวเซรั่มตัวนี้น่าจะตอบโจทย์เลยค่ะว่ามันจะทำให้ไม่หนักผิวจนเกินไป เจอกันใหม่คลิปหน้า บาย